ก็กราบสวัสดีทุกคนในตอนเย็นนะคะทุกคนวันนี้เราเล่นพาทุกคนมาเล่นมาจองเส้นทางของมาจองนะ ก็เกมนี้ก็เพิ่งเล่นไปเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าหรืออาทิตย์นี้เนี่ยแหละจำไม่ได้ละ สมองเบลอร์ค่ะทุกคนไปเล่นกันเลยดีกว่านะ วันนี้เราเล่นพกมา สองพันห้าร้อย นะทุกคนเริ่มที่ bet ร้อยไปเลย เริ่มเลย วัดดวงวัดใจไปเลย ก็มาดูกันนะว่ามันจะแตกหรือเปล่า เมื่อตอนบ่ายเราเล่นเล่นแตกไปหมื่นสองกำไรประมาณหนึ่งหมื่นเก้าร้อยนะ ก็มาเล่นเกมมาจองต่อละกัน รู้สึกว่าอยากเล่นมาจองแล้วในเออ ที่สำคัญในตาราง Golden Time มันมีด้วยไง ความอยากเล่นทุกคนแล้วพอดีมันมีก็เลยเล่นเลยละกันนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเล่นหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะ ย้ำนะทุกคนว่าเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้าที่เดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าสมมติคนคนทุกคนอะหลงไปเล่นที่อื่นใช่ไหมแล้วโดนโกงมาแล้วมาโทษรอเล่นนะรอเล่นไม่รับผิดชอบนะ เพราะว่ารอเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้าอย่างเดียวไง เออ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเพราะว่าเมกาเออเมกามันมีเยอะมากๆ โอ้โห โคตรจะหลายเมกานะ แต่เราเล่นเล่นอยู่ที่เมกาหกห้าเพราะว่า ยังไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนอ่ะ เออ ก็คือเล่นที่เล่นได้ที่นี่ก็ยังเล่นที่นี่ต่อๆไปเรื่อยๆ ถ้า ถ้าสมมุติแบบ เหมือนช่วงไหนถ้า ถ้าเราเล่น อุ๊ย เดี๋ยวก่อนตังค์เหลือเจ็ดร้อยหมดแต่พูดอะไรเนี่ย ลืมดูเงินเลยแม่ ถามจริง อุ้ย comeback กลับมาพันละ โอ้โหมัวแต่พูด ของจริง ยืนหนึ่งในเรื่องของพูดนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนเราเล่นเล่นอยู่เล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อไปดูช่วงเวลาการแตก สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิป แล้วก็เข้ากลุ่มไปดูตารางการแตกได้เลยโอ้ตังเหลือหลักร้อยอีกแล้ว เสียวไส้เสียวพุงมากนะ อุตส่าห์อยากเล่นในตาราง Golden Time ก็มีนะทุกคนในตารางช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะโหถามจริง ฉันอุตส่าห์อยากเล่น จะมากินกันแบบนี้ยังไง ได้ไงไม่ได้นะ อุ๊ย สี่เหลี่ยม ไม่ อุ๊ย สี่เหลี่ยมช่องสาม เออ ตัวแพงมาดิ โอ้โห comeback กลับมาแล้วทุกคน กลับมาละ ทุนกลับมาแล้ว โอ้โห กว่าจะกลับมานะ ก็เมื่อกี้ถือว่าแตกนอกนะ เพราะมันขึ้นพันกว่าเนี่ย ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะทุกคน คอมเมนต์พูดคุยได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็สามารถขอเกมได้นะทุกคน เดี๋ยวรอเรนจะอุ้ยแต่ว่าไหลนอกดีมาก งงมากนะ โอ้โหแตกนอกอีกแล้ว สี่พันสี่เลยเหรอ เฮ้ย หรือว่าวันนี้ฟรีเกมไม่ต้อง อุ้ยทุกคนใครที่ดูอยู่อยากจะไปเล่น รีบไปเล่นได้เลยนะ มันแตกดีอยู่นะเนี่ย ไหลนอกยับเลยเนี่ย เฮ้ย เอาไปเอามันเล่น ขายลิ้นทิ้งก่อนนะ ทุกคน ขออนุญาต อุ้ยไหลต่อ โอ้โห สี่เหลี่ยมตัวแพง คือเกมเนี้ยตัวแพงมันจะเป็นตัวอักษรภาษาจีนนะทุกคน แต่ฟรีเกมไปไหนอะ แต่ว่าถ้าไม่เข้าก็ไหลนอกแบบเมื่อกี้อีกสักสามสี่รอบได้ไหม จะได้เลิก มาสองพันกว่านะทุกคน อุ้ย อุ้ย ตัวแพงจัดเมื่อกี้ โห ตอนนี้แตกมาเจ็ดพันแล้ว กำไรประมาณห้าพันกว่านะทุกคน โอ้โห เกม ถามจริงๆ จะไม่มาจริงเหรอ คือรอฟรีเกมอยู่เนิ่นนานมากนะ อุ้ย โอ้โห ทุกคน อีกตัวเดียว อุ้ย ดูดิ ลุ้นเข้าฟรีเกมอะเมื่อกี้ถามจริง ทำไมไม่ไหลอะโอ้โห เมื่อกี้เห็นแบบ เจ็บ เจ็บเหมือนโดน เหมือนจับ เหมือน เหมือน เหมือนอกหักเลยอะเห็นเต็ม เต็มตาแต่ไม่ลงมาอย่างเงี้ย โอ้โห เกินปุยมวยล่ะ อื้อหือ โอ้โห เข้าละ สวย นึกว่าจะไม่เข้าให้แล้วนะ เมื่อกี้ก็คือมาแบบเจ็บช้ำน้ำใจมากอะ ถามจริง วืดไปสามหมุนละสี่ เออ รอบนี้ไม่วืดป่ะ ว้าว แปดร้อย ตัวแพงไง โอ้โห สั่นอะไรขนาดนั้นนะ สั่นนานมาก งงมาก โอ้โห ได้มาแปดร้อยเองอะจะจ่ายแค่นี้จริงดิ เบ็ดร้อยเลยนะ มาจ้อง มาหน่อย โอ้โห วืด วืดแบบ วืด วืด วืดอะทุกคน อุ้ย ฟรีในฟรีไหมล่ะ โอ้โห ทุกคน ไม่มีตัวเชื่อมตัวต่อไม่งั้นฟรีในฟรีเลยนะเมื่อกี้ ถามจริง มาช็อตสุดท้ายทุกคน โอ้โห ห้าพันสี่ โอ้โห สวยจัด หกพันช็อตเดียวทุกคน อือหือ ใจหายใจคว่ำอยู่นะกว่าจะมาได้ แปดร้อยนี่นะ ปัดเศษ ปัดเศษปัจจัย ไม่ได้ปัดเศษหรอกทุกคนวัดดวง อย่างเมื่อวานรอเรนลอง ลองวัดดวงกับเกมใหม่ ประมาณเก้าร้อยเนี่ยแหละ แล้วก็ได้เข้าฟรีเกมเฉย ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่า อู้หูฟรีเกม เจ็ดร้อย หกร้อย มา ห้าหมุน อือหือ น่าจะไม่ได้ อุ๊ย ตัวแพง เฮ้ย ขึ้นหมื่นสี่เลยไหมล่ะ เลิกที่หมื่นสี่เลยก็ได้นะ เออ มันขึ้นหมื่นสี่แล้ว พอละทุกคน ห้าสิบห้าบาทนี้นะ สามสิบ เหลืออีกห้าบาท มา ห้าบาทสุดท้าย โอเค ทุกคนเลิกดีกว่านะ ยังไงก็ได้กำไร เพราะว่าพกมา สองพัน นิดๆนะ จำไม่ได้แล้วว่าพกมาเท่าไหร่เนี่ย มัวแต่ลุ้น มัวแต่บ่น มัวแต่พูด พูดไปเรื่อย มีอยู่จริงนะทุกคน ก็โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเรนนะ รอเรนเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้าที่นี่ที่เดียวนะ เพราะว่า
好歹让我吃一个嘛。
ที่อื่นรอเรนไม่รับประกันนะว่าเล่นได้เขาจะจ่ายจริงหรือเปล่า แต่ที่รอเรนแนะนำทุกคนก็เพราะว่าเขา ถ้าเราเล่นได้เขาก็จ่ายจริงนะ โอเค ไปแล้วดีกว่าทุกคน สำหรับใครที่อยากให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวรอเรนจะเล่นให้ดูนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันเกมหน้านะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า เสียงไม่ไหวแล้วแม่